สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัจโกทุกคนเนาะผู้หลานน้อยค่อย เอ๊ะเฮ็ดลูกเฮ็ด แม่ตัดเอาอ่อนๆในเด้อแม่หน่อไม้นะ เมื่อมึงเฮ็ดหยังบ่คุณ เมื่อเฮือนมึงเฮ็ดหยังอยู่บ่ บ่มีเวียกบ่วะ บ่มีเวียกบ่ จังวะ มึงสิเมื่อยยังซะ จังไรก็มา ตัดเอาแม่ตัดเอานอนมันน่ะ
นะกูฮัก
เอามีดตัดเอาไปยัง โอ
นั่นมาแม่
้ <laughs> ยังอันนี้ <laughs> มิวมาเล่นน้ำน้องจังดีก็ลูก
แล้วไปหาพ่อลูกอีกฟังเบิ่งมาเลย นั่นแหละก็มาทำมานี้
ไปหาใครอ่ะ
บอกลูก
ไปหาพ่อยุ่งยังน่ะ
เอาใด
เออไปเอาอะไร ยังลูกอีมิวเอ้ยมิวนะเอ้ยมิวนะ
บอกอีสาวอีมือเด้ออย่าไปทำมานะ
เอ้ยมิวนะลูกเอ้ยมิว มิวก็ย่างเล่นน้ำน่องดีๆอย่าพานน้องย่านนะ กระเป๋าไว้ผิดนะ โอ้
โอ้มันเป็นปัญหาทั้งหมด ไป ปัญหาตรงนี้ได้
ฮะ
ปัญหาทั้งหมดได้อยู่
เอาก็ได้แล้วบ่ได้เขาสิได้มาขายเนาะเจ้าก็ได้ ว้าย ไปแม่ไปเอามาเอาน้ำมาเซ็ตนะบัดนี้ ไปแม่แพ้อันเปิดน้ำใส่จอกไว้นี่ ไปเอาผ้ามาเซ็ตไว้ เอาผ้ามาเซ็ตเด้อ น้องชิมือ ฮะ ได้แล้ว ไปเอาผ้ามาเซ็ตไว้ไปเอาไม้ถูเพื่อนมาเซ็ตไว้ ไปแม่ ให้อันเปิดน้ำใส่อันจอกไว้นะ นั่งลง <laughs> นั่งลงเนี่ยเมื่อยหาเมื่อยเลยนี่ <laughs> ระวังล้มลูกระวังล้ม <laughs> โอ้ยดื้อเด้หลานเด้อ ดื้อดื้อแห้งแท้หลานหน่อยฮะ
มึงกินมึง
ไผเปิดน้ำใส่จอกไว้กินนะ
มิวยักกินบ่เบิดมันว่ามึงก็กินบ่เบิดแล้วมึงก็บ่ออกไปก็ออกว่า
โอ้ แน่หาเปียกไว้ละฮะ
เขาคือใส่ล่ะ
เปื้อนเห็นแล้วเนาะ
ไปแม่ไปเช็ดแม่ไปแม่
ยังเป็นไตแล้วอยู่บ่ไอ้แม่เฮ็ดนี่นะ
จังแล้ว
ฮะ
จังแล้วบ่ได้ทับแล้วว่ะ
กระทับแล้วปอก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 ใส่หม้อฮะ
ยังทับอยู่บ่นี่คือน้อยยังต้มรถเลยนะ
เอาต้มก็ต้มคะแนนมาหักเอาอ่อนมันบ่เอาอันแก่มัน
นั่นแหละจังว่าฮักมันไปสิ
หักเอา เนี่ยมันก็ใหญ่มีอันใหญ่อันน้อยอยู่ทุบแล้วเนาะไปใช้ลูก กัดแขวกัดแขวกรอบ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 อยู่บางแน่มีแต่ไม้วาวไอ้ทิศนี่นะ
แม่
เต็มอยู่ โอ้ยเมื่อยนะไม้ไอ้ทิศเด้ ประตูหนีบได้ลูก เอามาไม้นะไม่ถูก
เรา เขาบอกไว้แก่โลก
หาปอกแก่เนาะเขากัน เฮ็ดหยังเด้บัดนี้ ฮะ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ซอยบ่ซอย เอาไปเช็ดหม่องน้ำมันนะลูกไปเช็ดหม่องน้ำเด้อ
ทำนี่กับพ่อเลยบ่ได้แก้บ่ได้ค่ะ
ทุบนะ ตัวใดมันใหญ่นะ ทุบแล้วก็ต้มใส่หม้อให้นะยังบ่ได้ล้างกระทะกระเทอะอยู่นะ ไปจ่ายเงินจ่ายหยังให้แม่เรา
ใจอันบินนี่บ่
เออจ่ายเบิดไป7 ล้านปลาย เออเสร็จลูกเสร็จแล้วเอาไปเมี่ยนหมองเก่า เออโอเคโอ้ใช่ได้แล้วนี่ว่า ไปบัดนี้เอาไปเมี่ยนบัดนี้ <laughs> ผู้น้องกะเล่นกระดอบกระดอบอยู่ <laughs> เอาวันก่อนนะ ตึกตึกตึกเดี๋ยวถ่าเอื้อยอยู่นี่ละลูกถ่าเอื้อยอยู่นี่ละเดี๋ยวเอื้อยมาเดี๋ยวเอื้อยมา เดี๋ยวเอื้อยมาถ่าเอื้อยอยู่นี่แหละ โอ้ยป้าลุงเอ้ยสิชันบ่แต่นี่ โอ้ หลานน้อยก็ได้ อิสะเป็นอิสะ ตะพื้ตะพื้ เอานั่งอยู่นั่งมิ้วนั่งอยู่พาน้องนั่งนะลูก พาเมื่อยนะ ยกกระตุกไปใช้ป่ะนี่ บ่คือดุแท้ ฮะ ยกกระตุกไปใช้ป่ะนี่ ฮะสิไปให้น้ำให้อาบ่ สิไปให้น้ำให้อาบ่ ฮะ แม่จะเอาเข่ามาอยู่บ่
บ่ได้
เข่าเฮาได้สิพ่อกินจ้ะ
นะกูบ่ได้เอามาเลยมื้อนี้น่ะ
มาอีกไหม มาอีกแค่ถ้วยหนึงอะ บ่ได้หนึ่งก้อนเนาะ หืม ไปไปคุณลูกไปนั่งพูไปไปนั่งโซฟาไป ไปเล่นอยู่พูไป เฮ็ดหยังเด้ขมอกขแมก ย่านหยังนี่บ่ มาถ้วยหนึงค่ะแม่ ว้ายเจ็บกระซ้ำหน่อยนั่น
นะ
กระซ้ำหน่อยฮัน
ใช้น้ำกันนี่หรือบ่
ใส่น้ำกันบ้าที่นี่ในอยู่เลย
กินข้าวก่อนค่ะ
กระซ้ำมีหลายอันอยู่แต่พี่อยู่ในตู้ ว่าดอกเจ้าก็ไรใหญ่แล้วเจ้าก็ยังอันนั้นเนาะแม่ เจ้าก็ยังตักใส่ถ้วยเฮ็ดคือเด็กน้อยบ่เป็นแน่
เอาไว้นะไป
โอ้ย โพดโพ ฮะ ไปแม่ไปเอาลิงน้ำเอ้ย เอาลิงไหม
ถ้ามันคือหาบ่เห็น
โอ้ย ยัก นี่เพิ่นก็มา กับแม่ก็ได้ เฮ็ดบดขอน
เฮ็ดบดคอนแล้วแบบนี้นะ
แซ่บได้แกง
เฮ็ดบดเขาปลูกนะมันงามกว่านี้แหละ
บ่ มีสมนะ
อ่ะ
ตัดตีนไว้เบิดเลย
ส่วนยอดบักขามมันมีบ่ ยอดบักขามนะ
ตัดตีนไว้เบิดรถ แกงชะนะไม้เพาะ แกงแต่มันเพาะ
แซ่บได้เลยยังเฮ็ด
ตัดนอนๆเลยเด้อ
ตัวใดมันเป็นจุ่มๆตีมันยังอ่อนกูก็บ่ได้คุ้ม ตัวใดมันสีบานกูก็เอาคุ้ม
มันสิว่ามันตัวอีก
จังว่า
เอาได้4-5 พันหายเงียบเลยนะ
พอดี ลูกเพิ่นพาลูกเพิ่นไปนั่นแล้วไปอันอยู่ที่ตรงกูก็ไม่ได้เคยไปแต่หึง
เจ้าก็ไปบ่
บ่ไปไหนลูกเพิ่นเที่ยวไปให้มันสีนั่นบ่กูโจงมาอีกได้น่ะ เพิ่นจะว่าพาลูกเขาไปกับประชานก็บ่ได้เอ้าให้กูซื้อเบิดบ่ใส่กูซื้อเบิดกูก็บ่ได้แล้วอีปอน
ไป งอ
ลูกเขาได้ยังเอ้าเด้ซื้อใส่ซอยเพิ่นก็เกิบบ่ะ ไปซื้อกินนั่นแล้วมันยังกระแพง
ไอ้สอใหญ่นี่ เท่าไหร่
55
เจ็ดต่อแกน
เงินกี่มันได้ แต่ของตัวนี้ก็65ฮะ
เส้นเท่าแขน เส้นเท่าแขน
อันนี้กูไม่ได้ตัดคุ้งเลยมันอ่อนอยู่ มันอ่อนได้ตีมันตัดอยู่
80,000ในถุง
ถุงหนึ่ง80,000สองถุงบ่เนี่ย
ถุงเดียวนี่แล้ว
กูว่า500,000 ได้
บดอ่อน
งามกันเนาะ
ข้าประจำสิดอก
จะก็
ก็เลยสิมาใส่แกงมาใม่พ่อ ระวังแซ่บแบบนี้
มันจะแซ่บอยู่ได้นี่แหละ
แกงเห็ดบดแบบว่าเห็ดบดอัน ขอนเขานี่มันเมืองแล้วเนี่ยแซ่บ น่าถึงโทรถามว่าจะมาบ่
เป็นยังไม่ตื่นมานอน ผมมึงโตน่ะ
อ้าว มีแต่ดอกตรงๆไป
เป็นหนึ่งพัก
พักเขาก็มีนี่เขาสิหนึ่ง
หนึ่งพักหนึ่งพักเลยแบ่งไปกันคนละยุค
เลยกับไป
เอามาดู
พัก
ไอ้บางนี้มันก็ซ้อมนะ
กาดกับนี่เขาก็มี
แต่ซ้อมสามารถเป็นหนึ่ง
ดอกแค่ก็มี ดอกแค่เอามันก็เจอ
ไปแบ่งแต่งแก้ว
หนึ่งปูก็
ให้ลาแน่ ให้มันนี่มันนี่เพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนจะมาหา กำลังมา
ไป
เพื่อน
เพื่อนใครก็
ไปเบิ่งว่า
สิเห็นมั้ยนี่บ่นี่ บ่คุณเห็นขึ้นบ่อยากมาเบิ่งเนาะ
เพื่อน
มันบ่จักเลย ว่ามาเบิ่งไปที่นั่นแต่เมื่อบ่สร้างก็สิเข้ามาแล้วมาเบิ่งไอ้เพิ่น มาเบิ่งเพิ่นเราถอดอันนี้เราบ่ถอดกระโดดนะ เดี๋ยวอีอะไรอย่างให้เอาไปใช้ก่อน เอาได้ตรงนี้น้องเพิ่นเอาไปก่อน ไปซื้อให้มันน้ำหลังเพิ่นว่า แล้วกูว่าถ้ามึงมาเอากะ
เพื่อนกำลังมา
ของแม่มันคิดกับนี้กูว่าสิแหละ น้ำเลือดนี่มันว่า เอาไปใช้เบิ้งกูว่า
ว่าถ้ามันอยู่ที่นี่ว่าสายมันล่างมันล่างน้ำนี้
ที่ยังไม่ได้กิน
ผู้ใดตก
เนี่ย
เพื่อนใครตก
บอกคอน
ว่าสิให้อันล้างห้านให้เพื่อเปิดห้านเฮ็ดผม
อืมเขาอยาก
เพราะว่ามัน
เดือนห้า
ตกแรงเลย
เดือนห้าเขาอยากยอมนะ
ย่อมมายังทำซื้อสีสะใด
เอา เอา
ซื้อสีมาแล้วมันแซ่ เปลืองเงินซื้อ
มันยานะบอกใครกูบอกว่ามันยานะมันไปเหตุเดือนนี่ล่ะ
ล้างห้านให้ว่าถ้าบ่มีอะไรเฮ็ด
อืม
ยามาซอยล้าง ล้างสกินล้างเดี๋ยว เปิด สระผมผู้ชาย
ผูกแขนได้แล้วแบบ เห็นว่าลูกไปย่อเข่าวัดตัวเองจ้ะ
เจ้าเป็นหยังเจ้าจะนำขวัญ FC ถาม
อ้าวกูไข่
ว่า FC ถามมาเป็นหยังนะ
ไข่ก็ ฮะ เอา
ไปนำขวัญอยู่ภาษาว่าเป็นไข้อย่าบังกว่านะ
อย่าบางลูกนะนี่
อันเป็นไข้แล้ววันนี้เราไปแก้ไขเบิ่ง แล้วก็เพิ่นว่า
เพิ่นว่าจับขวัญไว้
ทั้งพ่อจับขวัญไว้อยู่ ขวัญไปก่อนนะอยู่
ขวัญไปก่อน
อายุภาษาพุ่น
เพิ่นว่าเลียใจก็บ่เห็น
เดี๋ยว
บ่เห็นภายนั่งของพวกลูกเพิ่นว่า
ไปบ่เห็นเจ้านะ
เออเพิ่นว่าบ่เห็นลูกเห็นเต้า
เอาบ่เห็นแล้วตัวไปผู้เดียวเนาะ
อ้าวช่างเว้าเนาะ
ตัวไปผู้เดียว
เอา
<laughs> คือบ่เห็นเนี่ย
เนาะบ่เห็นแล้วเว้าช่างเว้า มันจะให้กูนั่งเตียงคมกอยู่เฮ็ดได้
หยัง
ในตู้
เจ้าบ่ต้องเว้าก็ได้ลูกฟังบ่รู้เรื่อง
บ่ว่า
เสียงมันพอดีบน
บ่เว้าพยายามมันจะปาก อันนี้นะ
มันแบบพอดีบนพอดีรำคาญเห็น บ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้า FC ฟังบ่รู้เรื่อง
อย่าปากเลยนะ อย่าปากอันบอก
เว้าบ่เกี้ยงเว้าอันอันอันนั้นอยู่
ไปเนี่ยอีกแล้วว่า นี่มันอีกแล้วกูจะหิวที่เลย
ว่าหลายเติบเนาะอันนี้
แก่จุ๊บเดียวกูว่า
เพราะว่ามันน้อยนึง
ทำลายมือนี่จะเปื่อยได้
เออ อันนี้ก็เขาใส่ตู้เย็นถ้าน่าจะเจ้าแบ่งมาแกงเลย
ใส่ตู้เย็นอะไร
แกงมาแกงสู่ตู้กินหรือว่าเจ้าสิแกงนะก็แล้วแต่
แกงก็ใช่นะมันแซ่บมันไม่ได้ ปลาแดกมันก็แซ่บได้ ปลาแดกตัว
แซ่บไปแล้วเนาะซื้อเอา
ไทยปลาในโล
เป็นอะไรอันกินอยู่บ่ปลาแดก
ยังไม่กิน
เราเฮาเฮ็ดนะ
กูเอาเมื่อเอาห้ำใส่อีก เอาห้ำใส่อีก
เฮาบ่ได้ใส่ห้ำเลย
เมื่อลูกใส่ห้ำโตตามกำน้อย ปืนเช่านี่ปืนเบิ่งโอ้
เป็นไง
คนอยู่ทางตารางห้องอยู่แซ่ ว่ามีต้นสีเลวกันอยู่
ดิ
ขี่มาได้เผื่อตู้กันจะคือหัวอยู่กู ปลาแดกปลาแดกว่าปลาแดกก็บอกไปจะกินได้ปะเนี่ย
อืม
มาเบิ่งแน่ตูมันนี่ว่ะ มันสิเป็นได้สีบ่แดงงามบ่งามว่ะกินมันซื่อๆว่ะ เฮ้ย ที่เป็นใจแท้เห็นไหมเบานี่ไป
นี่
โอ้ชิเปิด
ต้องไปเอาบ่มีศพเนาะศพเปรี้ยวศพใบพอดีเลย
ฉันไม่ สมดี
ศพพอดีเลย
มันย้อนมาทางกระแทกเนี่ยมันอ่อน
อ๋อ
มีที่นี่บอกกบ
เอา
นี่เราไปเบิ่ง
คนเมือง
ใบที่บ่แซ่บ
สุบใบละโมงเนาะ
ใบละโมงนัว ไข่แล้วก็แต่กูเจ็บท้องเมื่อแต่พูดเลยแต่กู
เพิ่น ไข่แล้วก็เลยไปหม้อเบิ่งเนาะเนาะ
ไปดูเบิ่ง
บ้านเฮาเขาห้องว่าไปหม้อเนาะ หม้อแล้วก็ ว่า พ่อจับขวัญไว้อยู่ ก็เลย
อยู่มาเป็นแล้ว
วันนี้แกงเห็ดกับแกงหน่อไม้ มีอย่างหลายดอกผักก็มีอยู่ในผักน่ะ แต่ยังบ่ได้นึ่ง
มันเป็นประจำเดือนบ่คือซอด
บ่ได้
มันยังแค่มันโชว์มึง
เกลือ
กินมึง เดี๋ยวไปคงทอด ว่ามันเป็นประจำเดือนนะ
โอ้เกลือ นั่งดู
นั่งหึงแล้วว่าแล้ว
เปียกแห้งบ่
เปียกถ้าว่าเป็นประจำเดือนหน่อยแล้วถ้าพอเป็น กินที่แห้งนี่เนาะมันบ่ได้น้ำแดงหรอก
เออ
ทำไมหลายมือบ่ได้เปลี่ยนเลยนี่
เออ
นอนกินแล้ว
มันก็สิเละเนาะ
เละนอนกินแล้ว
หลายเติบได้พ่อแม่พี่น้อง 80,000
เดี๋ยวที่ว่าเทไปแล้ว
ลูกค้าประจำเพิ่นก็เลย
หมู
มันสิมีดอกใหญ่กว่านี้แหละแล้วเพิ่นว่า
มึงเอาบอลได้ทางใต้เห็นทางเราหมูเนาะ
ใช่
อันกูไปชื่อ แล้วว่า แต่บ้านโคกมันเคยมาเอาก่อนอยู่เป็นปลาดา อัน ชาวนะพัวแล้วเอา เมียน้อยอยู่นี่นะเพิ่นว่านะ ถ้าเราเอาน้ำข่อยดีแหละคาประจำเพิ่นว่า
อืม
แต่ที่แม่นะว่า
เอื้อยนั่น
เอื้อทางใต้น่ะ
ยังทางใต้
อันเอื้อยเล่าอันถ่ายคลิปเจาะเพิ่นก็ได้
อืม
ก็ลูกข่อยนี่แหละตัว
อืม
เดี๋ยวท้อง ขาประจำเลยเนาะตัว ไปซื้อน้ำมันนี่แหละ
อืมเอื้อยนั่นแหละ
ให้ลายนะตัว ข่อยเห็นอยู่เรามา เอื้อยยังไง
เอื้อยนั่นเอื้อยเราเอื้อยเรา
เรา ป้ายสีข้างมึงไปนี่ เราว่าบอกเราท่วงว่า
อืม
ยังบ่ท่วงเนาะ
นี่นะ
คือว่าเห็นเป็นเมื่อบ้านมือวันสีตับเลยลง ป้าเอื้อนป้าเวียง
อืม
เป็นหวยนางน้อยนี่แหละ
อืม
แม่มึงไปใช้ว่าป้าเวียงว่าสิบอกมึงตู้ลูก นี่ป้าบอกตัวเป็นเมื่อกับตัว
อืม
ไอ้ป้าบอก บ่นี่บอกว่าขี่ลงไปนะไปน้ำเจ้านะบอกโรงเรียน
อืม
ประชาบันโคกนะบอกคนนะ
อืม
คือทองมาจ้ะ อันนั้นแล้วจักแน่ลูกหลานนางกูก็ว่าที่แหละ
อืม
อ้าวลูกหลานใช้ไผสิฮู้เพิ่นว่าไผก็บ่เล่าเพิ่นว่า
อืม
นั่งนี่น้ำกันอยู่เนาะเอาบ่เล่าเพิ่นว่า อันนั้นแหละลูกตะกังกูว่า
อืม
อ้าวลูกตะกังบ่นะเพิ่นว่าก็นั่นแล้วเชื่อสายลายแรงเจ้าน่ะกูก็บ่สิแหละ
อืม
เพิ่นว่ามันก็บ่ได้เว้าได้เพิ่นว่า
เว้าแล้วเนาะจะสิเว้าไปเพื่อหยัง
บ่แล้วจักว่าเชื่อสายลายแรงนั่นแหละ
ก็ฮู้อยู่
จัก
ฮู้ก็ฮู้ตอนเจ้าเว้าอีแล้วตะกี้เฮาก็บ่ได้ฮู้คือกัน
ท่านก็บ่จักเลยตัวว่า เอออันว่าเมฆสายทิพย์นะบอกเพิ่นว่าเอออันนั้นแหละว่ะ อันมันก็บ่ได้มีผัวดอกเพิ่นเอออันนั่นแหละ คือแน่ลูกหลานไปนั่นว่ะ เออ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 แล้วว่าเออ
ยังบ่ได้เฮายังบ่ได้เข้าเฮายังบ่ได้เข้าไปทางโรงเรียน
อันนั้นเนาะลูกเขาคำเนาะเพิ่น เอออย่าพอ
ไปรับมันเฮาก็รับเอาไปส่งอยู่นอก
บ่ฮู้ลาวอ่ะ ใครก็บ่ได้เว้าลาวอ่ะ
รับเนาะ
อันนั้นแหละลูกจะกำนั่นตัว
เดี๋ยวเว้าสิว่าโอ้ยอยากเป็นเอื้อน้องเพิ่นแท้
เออเป็นบ่เป็นยาว
อายเนาะ
สายเสื้อสายแรงเจ้า
อายเพิ่นนี่แหละเพิ่นมีเนาะ
แต่บ่เป็น มีบ่มีก็เฮาบ่ได้ไปกินน้ำ
บ่กินน้ำจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ๊ย
ให้จัก
อยากเป็นเอื้อน้องแห้งก็ดี
<laughs> บ่พื้นมันนี่แหละ บ่ได้เล่าตัว นั่งอยู่ด้วยกันอยู่ก็บ่ได้เว้าเป็นไงได้
นั่งนั่นแหละนั่งจ่ายเงินจ่ายหยังแหละ
นั่งคุยกันอยู่ เออนั่งคุยกันอยู่เพิ่นว่า นั่งคุยกันอยู่ดอกเพิ่นว่า อันนั้นแล้ว
นั่งจ่ายเงินจ่ายหยังเพิ่นแหละ
เอาเพิ่นเป็นครอบครัวเพิ่นชาแล้วอยู่มาอยู่บ่ใหญ่ได้นั่นน่ะอยู่บ่ใหญ่เออก็บ่ใหญ่แหละ มันบ่ได้อยู่นำเฮาดอกเดียวนี่ เขาเป็นครอบครัวเขาแล้วอ่ะ
ท่านคนที่ขายขนมน้ำหมูนะ
เขาอะไรป้าก็มาป้าลอยนะ
รู้นะ แต่ภาษีเราก็มี
เขาไม่ได้อยู่น้ำเฮาดอกว่าเขาเป็นครอบครัวแล้ว แต่ครัวมันน่ะป้าได้หากเขาเป็นเพื่อนเป็นชาติแล้วอ่ะ พออยู่พอกินแล้วเขานั่นว่ะ ยังแต่เฮานี่ละป้าเอ้ยว่ะ เออเมื่อก็เด้อทันตัวบัดนี้นั่งอยู่น้อยนึงดอก มือว่าสีนั่นเด้สิจับ
อืม
เออ หัวแล้วแน่
เพราะว่าโอ้ว่าเพิ่นได้เงินน้ำลูกเพิ่นหายเงียบเลยเนาะ
โอ้ยได้
เพราะบ่เห็นเพิ่นได้ว่ะ
เออ
เออ
กูก็บ่ได้ไปจักเทื่อบัดนี้มันมีพกปี สอง เงินนั่น เงินจะบิดกับเงินอีกาดเนาะอยู่อีกาดกับเงินอีโกนมาให้ไปตู้50
ได้เลยให้แล้วหน่อย
ให้กูได้แหน่กูได้อยู่บ่ได้ก็บ่ได้ได้ปลาแหล่น่ะ เจาะที่อยู่แม่มึงดึกเข้ามา
มิว น่ะ ตู้กิน
กินไม่นานขนม
เดี๋ยว
พวกพระนก เขาลูกหลานคุยเลยอยากไข่ตัวพวกเป็นว่ากูแต่หัวแต่มันบอก
จะไปกี่คุยแล้วเนาะ
ลูกหลานหมดนะเพราะว่าป้า
โตเห็นโตเห็นกับบ่ถามคือกัน เฮาเป็นคนแบบว่า ถ้าผู้ใดบ่ถามเฮาก่อนเฮาบ่ได้ออกปาก
นั่นแหละ
แต่ใดเลยแต่ใดเลย
ไปกับพ่อใดพ่อมา
เฮาจะเป็นคนอ้าวย่านถามไปย่านเพิ่นแบบ บ่อยากปากบ่อยากเว้านะ
เขาก็บอกเขาก็ว่าลูกหลานกูคุย
เฮาเป็นคนแบบนี้แหละ หมู่คือกันครับเขาบ่ถามเขาก่อนเลยคิดว่าเขาสิถาม ถ้าเขาถามเขาก่อนเออเขาคุยบ่ใช่ เขาเป็นคนแบบว่าเขาก็ยันหมู่บ่เว้านำคือกัน
เมื่อนั้นมันคือว่าป้าที่ค่ะนี่แหละ กูถามมันแม่ใครกูก็ว่าที่ดูได้นี่ เอออันนี้ว่าป้าสีกูว่าที่ดูได้นี่จ้าแม่บ่แม่เออเป็นป้าเพียงน่ะ
ถ้าแบบ
กูว่า
บ่ถามเฮาหรือว่าบ่แบบว่าเออนะเฮาบ่ได้ไปบอกเฮาบ่ได้ไปเสนอตัวก่อนได้ว่าเออเฮาเป็นลูกคนนั้นคนนี้บ่
กูถามไม่ได้
แบบเฮายันเขาแบบว่าเออเว้าแบบ
เออ
แบบ
อันนี้ว่าหลานชาย
ย่านแบบว่า
เฮียนนั่น
เฮาบ่มี
เฮียนน้ำเจ้า
มีหยังแหละ
เฮียนน้ำเจ้าว่าบ้าตัวว่า เพิ่นเพิ่นเด้อได้อยู่บ้านใหญ่ก็ได้เพิ่นว่า คนมันใหญ่ได้เพิ่นว่า เออคนมันใหญ่ได้ลูกเฮาอ่ะเออ เออเราผู้ใดอัน ชื่อว่าท้องอะไรเออ อันนั้นได้ลูกประจำตัวว่าพี่น้อง เชื่อเราลูกหลานเป็นเจ้าอ่ะ เอออันนั้นบ่ลูกประกำกันเออหลายคนอยู่อ่ะ ป้านี่มาถามมาแม่มือบ่ได้สิมา ก่อนน่ะ คือกะ ทางอยู่สิ ยังบ่มาเพิ่นน่ะ หลายคนอยู่บ่ฉันลูกประจำหลายแต่ว่าบ่ได้น้อยปานใด บ่ได้น้อยแล้วตัว
เครื่องบ้าน
ลูกกกบ่ได้ไปว่ามึงอ่ะ บ่อ่ะมันจะกกอ่ะ กกไอ้รอกับลูกเก้าหัว อยู่ว่าลูกกกอีกกำกับเอ้ยท้องกับต่างหาก เออเพิ่นว่าหลายเนาะหลายว่ะ7-8 คนพุ่นว่ะ
เก้าคนทั้งหมด
เก้าคนเดี๋ยวเก้าลูกเก้า
เก้าคนช้ำลูกกับปูหน้า
พอเดี๋ยว
ผักเนาะ
อันนี้เราใส่ตู้เย็นแล้วมีแต่ตู้
ใส่ตู้เย็น เอาออกมา
ครับแล้วมาเรางามงามได้
ตัวใหญ่กว่านี้ก็
เนี่ยมันจะเมืองนะเนาะของ
เราก็เลยบ่เอา เราก็เลยเอาตัวอ่อนกว่านี้บ่เราอะเราก็ว่าได้ เราก็เลยเอาตัวอ่อนมา
ได้คุณ เออ
เพราะแบบอันนั้นสีเรียน
ปลายอ่อนนะบ่ อันนี้มันเนาะอ่อนมันอยู่ลุ่มแบบมันชุ่มแล้วเนาะ มันเหนียวแบบ เขาปิดแล้วมาโดนนะมาแบบ
เราไปเอาไม้ใส่
คอเนื้อบ่ได้ของไปซื้อได้ โอ้ยเนาะข้าว
คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสาวทองคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีลูก
สบายดี
สบายดีเสียงเพลงก็ขึ้นพอดีฮึมๆบัด